ูบุพเพสันนิวาสผู้เจ้าบอกมันจะเจอกันได้ยังไพงพง์บอกธาตุย่อมเข้ากันได้โดยธาตุนะศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกันปัญญาเสมอกันนะเราทําศรัทธาให้ดีศรัทธาในผู้เจ้าเราก็จะเจอคนศรัทธาผู้เจ้าเหมือนกันเราทําศีลดีเดี๋ยวเราจะเจอคนมีศีลเหมือนกันนะมันจะเป็นชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอืม ไม่ใช่ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอ่าผูเ,เจ้ามีสี่อย่างนะอ่าชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีก็มีอ่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็มีนะอ่าพยายามทําตนให้เป็นเทวดาอย่าทำตนเป็นผีนะอ่ามีศีลให้ดีมีจาระเสียสละแบ่งปันฉันจะสละเท่านี้ให้ผัวสกิดไ้ยาลยเปืองโอ้จาระไม่เสมอกันมันต้องโอหนนุนเลย เมียทำท่านี้ปัวเออดีเธอ,อทําเลยโหใช่เลยฉันก็ว่าจะทําอย่างนี้แหละนะ,ะละความเจริญใจค่าเสมอกันปัญญาเสมอกันผู้้าบอกส่อย่างเหมือนกันเนี่ยได้อยู่ด้วยกันทั้งในภพนี้แล้วก็สัมประยะพบหน้าก็ได้เจอกันอีกนะดังนั้นพอมาดูว่าพบหน้าเจอกันก็แสดงสมมุติว่าภพเนี้ยคือพบหน้าของที่เราเมื่อตายไปเมื่อสักครู่ เราได้เจออีกก็เนี่ยแหละมันมาเจอกันแล้ศีลมันเสมอกันจากศรัทธาปัญญานะดังนั้นคู่ของเรานะวันนี้นะถ้ามันไปกันได้เนี่ยแสดงว่าเราสร้างมาพอๆกันนะนะสร้าง4อย่างนี้